สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยาย โดนัท story นะจ๊ะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ ตอนนี้บ่ายสามโมงนะพี่น้อง เลิกงานมากก็หิวข้าวตาลาย มื้อนี้ได้เมนูนี่จ้ะ ไส้กรอกหมูจ้ะพี่น้องซื้อมาจากสวีเดนก็มีผักลวกหรือว่าลวกผักเนาะจ้ะ ผักนี้ลวกแซบๆพี่น้อง หวานกรอบ แจ่วบองพี่น้อง แจ่วบองมาตาไทยน้องสาวเฮ็ดให้ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องนึ่งข้าวหลายเต็มติ๊บหมกกอก เบิ่งพี่น้อง มาหลายโพดฝ่าวแห้งก่อนจะไปทำงานมาเขาไว้เต็ม บัดมาหนึ่งอ้าวมาหลายโพดตัวนี้วะมาจากแสบๆนำกัน มาเว้าหลายยายห่างไปจ้ะพี่น้อง ลุย สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สวัสดีกันอีกรอบเนาะจ้ะเห็นหน้าเห็นตากัน มาจ้ะ เขานำกันก็ยายโดนัทเด้อจ้ะ เอฟ ซี เฝ้าไปทำงานหลายมาเขาเทจวกลง เต็มติบควรทวนทวนพี่น้องไส้กรอกแจ่วบองพี่น้องอืมแซ่บแซ่บผักหวานแค่นั้นมันมักกินกรอบไส้กรอกหมูพี่น้องทอดแล้วใหม่ๆฮ้อนๆอืมเข้ากันดีไส้กรอกกับแจ่วบองกับลวกผักแค่นี้พอพี่น้องไม่ต้องอิหยังมากมาย อาหารบ้านๆแบบนี้แหละแซ่บ อืม แจ่วบองเผ็ดเผ็ดพี่น้อง น้องสาวเฮ็ดให้มาจากเมืองไทย อืม แซ่บ ยายโดนัทมักกินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้าวกับแจ่วกับลวกผัก แบบบ้านๆอีสานเฮาเนาะจ้ะ กินง่ายๆแต่ว่าแซ่บ อืม แซ่บอยู่เด้อจ้ะ บ่ส้ม อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์ยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ขอคนละไลค์และแชร์เด้อจ้ะ อืม เผ็ดแห้ง อุ้ย เอิ้นจะเป็นวันหยุดเนาะจ้ะพี่น้องเอิ้นวันพฤหัส วันที่หนึ่ง หนึ่งพฤษภาวันแรงงานเนาะจ้ะ หยุดทั่วโลก โอ้เผ็ดแห้ง เนื้อข้างในพี่น้องว่าไม่เข้า เนื้อกับมัน คันในกินนั่นคือแซ่บแซ่บพี่น้อง มันเขาแซ่บ มีแก้วไม่ลวกผัก แบบอีสานอีสานบ้านๆเนาะจ้ะ อืม แซ่บ เจ้าก็บ่ใครดีพี่น้องเอ้ย ตามไว้นะจ๊ะเผาแล้ว ยำไว้กับบ่ไหวพี่น้อง แขวข้างในบ่ดีแล้ว จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน จังใดกะ ฝากขอกดไลค์คนละ ไลค์และแชร์ให้ยายโดนัทนำในเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ อื่นก็เป็นวันหยุดทั่วโลก หลายๆคนก็ได้พักผ่อนเนาะจ้ะ วันศุกร์ก็ไปทำงานต่ออีกมื้อนึงแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดอีกเนาะจ้ะ วันศุกร์นี่เป็นมื้อ ที่หลายๆคนรอคอยเนาะจ้ะเนาะ ยายโดนัทก็รอคอยอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นวัน ที่หลายคน คิดต่อเนาะจ้ะ บวกยายโดนัทพร้อมพี่น้องจ้ะ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า